สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่ Newark Airport
อี ดับเบิลยู อาร์ นะฮะ สนามบิน เออ นั่นแหละ
การเดินทางข้ามอเมริกากำลังเริ่มขึ้น
ใช่ครับผม หกชั่วโมง หลังจากนี้นะ เราจะไปโผล่ที่ไหน เดี๋ยวเจอกันใหม่
ติดตาม
เจอกันใหม่ หมูแดงไปไหน หมูแดง เฮ้ย มึงอะ
Attention on the concourse, attention on the concourse.
นั่นคือประเด็น
Wow, I didn't know that.
เดี๋ยวนะ ไม่ ไม่ได้อยู่ข้างบน
เอา
ไอที่อยู่ข้างบนอ่ะ คือโรงแรมวันถัดไปไม่ใช่วันนี้ วันนี้อยู่ชั้นหนึ่งหนึ่งศูนย์หก
นี่หนึ่งศูนย์หกเบลอเลย <laughs> ถึงแล้วครับที่พักคืนแรกของเราใน แอล เอ สวัสดีวันแรกที่ แอล เอ ครับ วันนี้ร้านอาหารของเรามื้อแรกนั่นก็คือ Chick-fil-A
Check it out.
อร่อยไหมครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ข้าวด้วยนะ
คร่าว
กินนะครับเมื่อกี้กินชิค
กินแบบคร่าวๆ
Chick-fil-A มานะ เบอร์เกอร์ไก่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ชื่ออะไรนะ
ฮอลลีวูดบูเลอวาร์ด
มันชื่อว่า Hollywood Fame of Walk
Walk of Fame
Walk of Fame เออ นั่นแหละ ตรงนั้นก็จะมี
เอ้ยเฮ้ยเขามีเรียนแบบ
โมเดลลิ่ง
วิ่ง
ตรงนั้นก็จะมีเขาเรียกเป็นถนนคนเดินที่แบบ
ไหนไหนเศร้า
เป็นถนนเป็นถนนคนเดิน
มีความสุข เศร้า
ไอ้เหี้ยหน้าเดียวกันเลย
เข้าสู่ช่วง เข้าสู่ช่วงสาระ colorful จัด
เออ
นี่ฮะ ถึงแล้วฮะ Hollywood Boulevard
เดี๋ยวนะมันบิกินี่ ซัน ซันไม่ใช่ชื่อเท่จัง โอ้โห
ปีเตอร์แจ็กสัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ Dolby Theater นะฮะ ก็ไม่รู้ประวัติอะไรเลยนะฮะ อยากรู้ก็ไป search Google เอานะฮะ
อ้าวมาจากไหน
ชิงอยู่แล้วนี่
เฮ้ย เชี่ย Amazing ยู เอส เอ
เขาใช้ครั้งเดียว
จะไปไหนกันครับ
เราจะไปซานตาโมนิกา
ซานตาโมนิคา
นี่ต้อง
ซานตา
ว่า
ซานตาโมนิกา
รอรถไฟ
สควอตอยู่
เพิ่งลงมาจากรถไฟเขาเรียก subway เหมือนกันว่าที่นี่
Metro
เออ metro แล้วก็เมื่อกี้คือเราได้ทำการเปลี่ยนตู้รถไฟไปสามรอบ
เมโทร
เพราะว่ารอบแรกนั่งอยู่ดีๆ ประมาณ สามสี่ สถานี มีผู้บ่าวผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาก็ตะโกนว่าใครมีไฟแช็กบ้าง ก็เลยเราก็ไม่ได้คิดอะไรสักหนึ่งแม่งก็
ไม่ไม่แต่ตอนที่เขาตอนที่เขาถามกูเห็นแล้ว มือเขากำถุงแบบอยู่อะ
ใช่ถุง
เขากำถุงอยู่
อยู่
ถุงสมุนไพร
สมุนไพร
อยู่บวย
กินไว้
เออแล้วสักพักหนึ่งก็หาแบบเขาถามว่าใครมีไฟแช็กบ้าง ไม่มีคนตอบก็คือใครไม่มีใครมีเลยสักพักหนึ่งแกก็เปิดกระเป๋าของแกขึ้นมา แล้วเขาก็เจอไฟแช็กอยู่ในมือ
เขาก็ทำการ
แล้วเขาก็ทำการ
ต้ม
何
สมุนไพร
ลมควันทั้งขบวน
อบสมุนอบสมุนไพรบนรถไฟ หลังจากนั้นเราก็ย้ายไปอีกตู้หนึ่งไอ้ตู้นี้ก็ตอนแรกก็ดีๆเลย ผ่านไปประมาณสองสถานี
กลิ่นเริ่มมาก่อนตอนแรกกลิ่นมาก่อน
ก็ เป็นภาพที่ไม่ที่ไม่มีไม่เห็นภาพแต่ได้กลิ่น
กลิ่นตุตุ
<laughs>
โอ้โหยืด ก็หายใจ
คือ
หายใจไม่ได้
คือกลิ่นแม่งกลิ่นแม่งเหมือนที่นิวยอร์กเลย ตอนแรกก็นึกว่า เอ๊ะหรือมันมาวิ่งผ่านจุดที่แบบคนฉี่เยอะๆ แต่ไม่ใช่สักวันนึงก็มีคนไร้บ้านเดินออกมาจากด้านหลัง <laughs> เดินออกมาจากด้านหลัง แล้วก็มานั่งข้างหน้าเรา แล้วก็เดินลุกนั่งลุกนั่งอยู่อย่างนั้นอะ
การสควอต
<laughs>
การออกกำลังกาย
ทำการสควอตอยู่ตรงนั้น
เราก็เลยต้องย้ายไปอีกตู้ สรุปคือสามตู้กว่าจะถึงนะครับ อ่ะลืมบอกไปเลย
ปุ๊บเอาถึงแล้ว
เออย้ายปุ๊บถึงเลย ถึงแล้วนะครับซานตาโมนิก้านะฮะ
นี่ข้างหน้าข้างหน้าเป็นบีชแล้ว
ด้านหน้าด้านหน้า อย่าซานตาโมนิก้านะครับ
ปลาทู
อยู่ประมาณน่อง
เย้
แล้ว ถึงแบบไม่ถึง
ถึงแต่ไม่ถึง เย้ ชื่ออะไรนะ เวนิสบีช มานี่ ไอ้น้อง
เย้
หิวแสง หิวแสงค่ะ
ขอบคุณมาก ปอบ
อีฟ้าเออ
รายการคนอวด
ไอ้แสงไฟครับ ไอ้เราจะชนกลับบ้านครับ กลับบ้านแล้วก็เดินทางต่อครับ
If you want to Bluetooth your own music, you can.
โอเค คอนเทนต์อีกแล้วครับ Uber มาส่งผิดที่ ไม่เราปักผิดที่มั้ง ร้อยครับ ถึงห้องแล้วครับ
อุ้ยแอร์เย็นด้วยเหรอ
เบอร์ เบอร์เริ่ม
เราจองไว้กี่คืนนะ
นี่นะครับ ห้องพักของเรา
สองคืน
ห้องพักที่แปลว่าห้องน้ำยังนอนได้ <laughs> คือมันใหญ่มากอ่ะทุกคน ดูดิ
ไก่ทีเจนิวยอร์ก
มึง
ตอนแรกกูจะไปบ่นเขาแล้วว่าทำไม
appreciate that นี่คือแบบโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ใหญ่โคตร นี่สองห้องนอน ห้องนอนเราสองเตียง แบบเบิ่มเบิ่มใหญ่
ฮัลโหล
อร่อย
มาตอนร้านปิดครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่สาม
อ๋อ
ใช่
สาม
เช้าวันที่สามที่ california นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ลิโดโตเกียวลิโดโตเกียว
Little Tokyo แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Universal Studio
ข้ามดิ
feel แบบเจแปงเดี๋ยวจะนั่ง metro ไปนะครับ ไว้ไปเจอกันที่นู่นเย้ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ Universal Studio ฮะ
นี่ Universal ร้องไห้เลยดี
Universal เลยครับโอ้โห คน คนโคตรเยอะ นี่ฮะ
And five thirty. Make sure you down here and studio
เป็นคนพาซักมา
Yeah, I know how he celebrating something. I don't know what it was. Might be oh selfie, jeez. Are you taking
Now, for those of you who do not know, the time was a tournament to bring.
One for all.
ดิสนีย์วะ
หรือว่าคุณภาพอาหารนะ
อืมรสชาติเฮียมากโคตรเฮียเลย
Two, Wednesday night, October fourth. We leave Courthouse turn onto a very long street, New York Street. Now, what is that? Very dim. Anyone else hear it? Sounds like it's
เสียทั้งหมดอ่ะ
What is the style?
Oh my god.
They have this section of the show and our tour. That area on the left where the airplane is, is also being used for the Halloween Horror Nights event. But this area is called New Falls Lake. Well, whenever you have
เนี่ยจูราสสิกด้วย
เปิดหรอ
มันเป็น water light
<laughs> Raging River
เฮ้ยอยากถ่าย
ถึงแล้วนะครับ ตามรอยหนังลาลาแลนด์นะฮะ ร้านชื่อว่า อะไรวะ
ไม่อยู่แล้ว
ซาริต้าปูปูเซเลียนะ เราก็สั่งของกินไปนะครับ คือเราไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรก็เลยบอกถามเขาว่ามีเมนู recommend หรือเปล่า แล้วเขาก็หยิบ แล้วเขาก็เอาอันนี้มาให้นะ เป็นเหมือนแผ่นโรตี แล้วก็ด้านบนใส่อะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนเป็นผักอะไรสักอย่าง เป็นอาหารเม็กซิกันใช่ไหม ยีบ
รอผมกินงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่กินหรอก
มันต้องกินกับผักอ่ะ กินเปล่าๆมันแปลกๆ อืมเป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ อืม อืม <laughs> มาต่ออีกร้านนึงนะครับ เป็นร้านชื่อร้านว่าร้านข้าวเหนียวนะครับ Sticky Slice Sticky Rice Slice อะไร เดี๋ยวจะมาลองกินกัน แล้วนอกจากสองร้านเมื่อกี้ที่แวะเรามาก็มีเป็นร้านหลายๆร้านนะฮะร้านอาหารเยอะไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็น่ากินทุกร้านเลย ร้านนี้ก็เป็นร้านญี่ปุ่น ร้านจีน ร้านอะไรมีหมด มีหลายเชื้อชาติเลย ชาติหมาฮะ
น่าชัวร์ ไอติมก็
อันนี้เขาแจกนะครับด้านหน้า เป็นพรีไบโอติกนะ ขี้แน่นอน <laughs> ขี้แน่นอน แล้วก็ไอติมฟรีนะฮะ อันนี้ไม่ฟรี บาร์บีคิวหมู
Pork rib ของฟิลิปปินส์
ของฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ครับ
ใช่ใช่บาร์บีคิวข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้อะไรวะ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
ข้าวไก่ย่าง ข้าวเหนียวไก่ย่าง แล้วก็มีส้มตำนะฮะ หอยนางรม ใช่ไหม
มันเล็กอะไร
Oyster
oyster มันเล็ก
อันนั้นไม่ใช่น้ำแข็งใช่ไหม
เกลือล้วนๆ
คือแบบ เป็นเบิ่มเบิ่ม ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดินออกมาแล้วจากตรงเซ็นทรัลมาเซ็นเซ็นเซ็นทรัลมาร์เก็ต งานเซ็นทรัลมาร์เก็ต เดี๋ยวกำลังจะไปที่ไปไหนนะ
The Last Bookstore
ฮะ
The Last Bookstore ร้านหนังสือ
ฮะ The Last Bookstore Bookstore นะฮะ ถึงที่ร้านแล้วนะครับ The Last Bookstore นะฮะ เย่เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน ตอนนี้ครับมาต่อกันที่เอ่อ Angeles Flight นะครับ เป็นเหมือน cable car ไม่แน่ใจว่าเป็น cable car หรือเปล่า เป็นเหมือน เอออธิบายไม่ถูก เป็นเหมือนรถไฟแบบเหมือนกระเช้าอะแต่ไม่ใช่กระเช้า คืออันนี้มันคืออันนี้ เร็ววะทางแยกด้วย ถึงแล้วนะครับ นั่งรถรางขึ้นมา เขาเรียกรถรางเปล่าวะ ใช่ไหม
เคเบิลเคเบิลค่ะ
ไหนเคเบิลวะ เออเคเบิลจริงด้วย โอเค นั่นนะครับ ประวัติเขาบอกว่า ประวัติเขาบอกว่าอะไรนะฮะ
ฮะ
น่าอึ้งด้วย
ทางรถไฟที่สั้นที่สุดในโลก
สั้นจริง เพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถเดินได้นะ มันจะมีบันไดตรงนู้น แต่เราเสียค่านั่งมาคนละสิบห้าบาท ยี่สิบบาท
เขาบอกว่าเป็นรถไฟที่บรรทุกคนมากที่สุดในโลกในช่วง ห้าสิบ ปีแรก
อืม
บรรทุกถึง a hundred million
ได้ห้าสิบปีหลัง ฮะ
何？
มาเขียน a hundred million in its first fifty years
อ๋อห้าสิบปีแรกหนึ่งล้านคน
ร้อยล้านคน
เอ้ยร้อยล้าน คนขึ้นมาแล้วมั้งขี้เกียจเดิน เออ
ก็มันเรียวควิกยังไงล่ะ มันเลย รับ รับได้หลายคน
<laughs>
รับหลายเที่ยว
อะไรวะเนี่ย ถึงแล้วนะครับ ที่เป็นเอ่อ museum ที่ไม่เสียตังค์เข้านะครับ ชื่อว่า The Broad นะฮะ ด้านในก็เป็นนั่นแหละ ศิลปะ modern นะครับ ครับ
ยังไม่เห็น